อันนี้ก็เป็นปลาเก๋านะครับ ในส่วนอันนี้ก็จะเป็นกั้งครับพ่อแม่พี่น้องอุ้ยตัวอย่างใหญ่เลย ข้างบนก็มีปูม้านะครับ นี่ก็จะเป็นปูจักจั่นนะครับ นี่ก็จะเป็นหอยจักหอยอย่าง นี่หอยหมากบ่หรือหอยวานบ่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหอยสังนะครับผม หอยสังนี่ก็จะเป็นซาชิมินะครับ มีแมงดาทะเลนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ปูดำนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือ หอยหวานเผานะครับเนี่ย หอยหวานแท้ๆเลยครับอันนี้โลละพันสองแต่ว่าเก้งน้อยเอามาครึ่งโลนะครับผม หกร้อยบาทนะครับจานนี้เป็นพี่น้อง อุ้ย อือหือ อุ้ย อืม อ่ะพ่อแม่พี่น้องเก้งน้อยกับมาถึงแล้วนะครับ ร้าน น้องหนึ่งซีฟู้ดนะครับผมอยู่หาดแหลมแม่พิมพ์นะครับพ่อแม่พี่น้องร้านดีร้านเด็ดร้านหนึ่งเลยนะครับผมทางโซนนี้นะครับผมเมนูก็จะมีหลากหลายเลยนะครับผม อ่ะเอาเอาเมนูแนะนำก่อนนะครับจะเป็นพวกไอ ออสวนหอยนางรมนะครับพวกกุ้งผัดพริกเกลือนะครับหมึกผัดไข่เค็มนะครับอย่างพวกนี้นะครับผม นี่จะเป็นไอพวกไอ เมนูแนะนำนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนบรรยากาศ ริมหาดนะครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะนี่นะครับผม คนนะครับผม หลายแห่ง คนเยอะมากนี่ครับ บรรยากาศริมทะเลโอ้ย ได้ดูมีเกาะนะครับ มีเกาะกลางทะเลนะนะครับผม แล้วคนในร้านเนี่ยที่แวะเวียนมากินกันเยอะนะครับเป็นอย่างหนึ่งเป็นการการันตีอย่างหนึ่งว่า อาหารที่ร้านนี้ อร่อยนะครับผมพี่น้องอันนี้ก็เป็นครั้งแรก ของเก้งน้อยที่จะมาลองจะสมสื่อที่เขาเรื่องลือกันมาหรือเปล่าแซ่บบ่แซ่บกัน วัดกันเลยนะครับอาหารสดน่ะอาหารทะเลสดๆเลยนะครับผมจากนั้นมันก็อร่อยอยู่แล้วอาหารทะเล ของสดๆเนาะผมเป็นพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเก้งน้อยก็ไปหาสั่งเมนูหาอย่างรอกับข้าวเพิ่นมาเสิร์ฟดีกว่านะครับผมเป็นพี่น้อง มาครับผมเป็นพี่น้องตอนนี้ได้เมนูมาแล้ว สี่ถึงห้าอย่างนะครับเหลืออีกอย่างหนึ่งคือหอยหวานแต่ว่าเก้งน้อยรอบ่ไหวแล้วอันนี้เก้งน้อยสั่งข้าวผัดปูมานะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นไงครับโอ้โห นะ ลองชิมเบิ่งก่อนครับรสชาติจะเป็นจังไดเนาะ ข้าวผัดปูนะครับ นี่มาเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย อร่อย ไม่จืด เค็มๆนิดๆนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือ หอยหวานเผานะครับเนี่ย หอยหวานแท้ๆเลยครับ
ทีเด็ดเลย
ทีเด็ดเลยนะครับนี่อันนี้โลละพันสองแต่ว่าเก้งน้อยเอามาครึ่งโลนะครับผม หกร้อยบาทนะครับจานนี้ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ต่อด้วยนะครับ ต่อด้วยต่อด้วย หมึกผัดกะเพรานะครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้ราดข้าวนะครับสั่งมาแต่เฉพาะแบบเป็นพัดมาเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ น้ำกะเพราราดอย่างนี้เลย นะครับ โอ้ย เด้ง หนึบหนับ รสชาติของ น้ำกะเพราก็ หอมอร่อยกลมกล่อมนะครับ เผ็ดกำลังดีเลย หมึกสดๆอันนี้นะครับผมอันนี้เป็นเก้งน้อยมากินนะครับ กุ้งราดซอสมะขามนะครับผมเป็นพี่น้องนี่ นะ อันนี้เราขอใส่มือเลยดีกว่านะครับ เอาหัวฉีกออกนะครับนี่พี่น้องอุ้ย อืม อืม อร่อยอ่ะ หัวก็กินได้ครับ อือหือ ต่อไปครับต่อไปไปกันต่อนะครับผม <laughs> ยังไม่หมดนะครับ อ่า เมนูนี้เป็นอสวนนะครับหอยนางรมนะครับผมแม่พี่น้อง
อ๋อส่วนเถอะ
อส่วน <laughs> เก้งน้อยก็ได้ บ่เคยได้กินยากเถื่อ ครั้งแรกของเก้งน้อยครับใส่ลงไป อ่า มีซอสด้วยนะครับ น่าจะเป็นซอสพริก หรือไม่ก็ซอสมะเขือนะครับ ราดอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห นี่อร่อยอ่ะ หนึบหนึบ อุ้ยเข้ากันเลย และทีเด็ดครับทีเด็ดของเรานะครับนี่ อันนี้ก็ครั้งแรกในชีวิตของเก้งน้อยเหมือนกันนะครับ หมึกน้ำดำนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ หมึกนี้นั่นเป็นหมึกกระตอยนะครับ เอาสักสองตัวก่อน นี่ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยแต่ เขาเอาเพียวๆไปก่อนนะครับเขายังไม่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเอาสักตัวหนึ่งไปก่อน
น้ำจิ้มเขาไว้กินกับหอยอันนี้แหละมันเป็นเมนูกับเขาเขาเลยมากินกับอันนี้
อืม อืม อีกคำครับ โคตรอร่อย และ นี่ นะครับ หอยหวานเผานะครับ ทีเด็ดเลย โลละพันสองเนี่ยพ่อแม่พี่น้องโอ้ยติดมืออืม นี่ โอ้โหหอยหวานแท้ๆจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด หอยสดๆเป็นๆครับ อื้อหือ อุ้ย กลิ่นเรื่องกลิ่นต่างกันเลย กับหอยหอยมากนะ อันนี้คือหอยหวานแท้นะครับพ่อแม่พี่น้อง รสชาติก็หวาน ไม่เหนียวเลย อันนี้กับซดคือกันนะครับซดสั่งมาแบบสดๆอ่ะ
หนึบไหม
หนึบหนับ อร่อยเลยเข้ากันเลยครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้โหสุดยอดเลยฮะ เป็นนวาเก้งน้อยกะได้เมนูแซ่บๆนี่แหละมาสู่พี่ตอนน้องได้โอกาสมาเที่ยวทะเลครับบรรยากาศยาม หกโมงแลงทุ่มหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับผม เสียงคลื่นกระทบหาด กับข้าวอาหารทะเลอร่อยๆอย่างนี้ หาใส่บ่ได้แล้วโดนๆมากินเถื่อครับใครมีโอกาสมาแวะมาเที่ยวกับแวะมากันได้ครับ อยู่หาดแหลมแม่พิมพ์นะครับผมแม่พี่น้องอ่ะเกียงน้อยกับบัวาลาแล้วเสียเวลาพี่ลาน้องไปเลยเด้อครับผมได้เมนูแซ่บๆมาสู่พี่ตอนน้องแล้วคลิปหน้ามาว่ากันใหม่ครับผมแม่พี่น้องสวัสดีครับ